ขอบพระคุณทุกท่านที่ออกมา โบกไม้โบกมือให้เราสองข้างทางทั้งผู้ปกครองและลูกหลานที่ออกมาโบกไม้โบกมือให้กำลังใจพวกเราเลือกตั้งจบไปแล้วทำไมถึงรู้สึกเหมือนไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับใช่แล้วครับใกล้จะได้การจัดตั้งรัฐบาล แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคร่วมรัฐบาลจะจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากณปัจจุบันนะครับ เหลือเวลาอีกเพียงสามวันเท่านั้นครับที่เราจะชี้ชะตาของประเทศไทย ว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะเป็นอย่างไร ในการใช้นั้นทำให้ท่านเสียเวลามากเกินไปนะครับก็ยังจะต้องมีการบริหารจัดการครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดฝอยในการคมนาคมความคุ้มค่าในการสร้างนะครับรวมถึงการคุ้มค่าในการบริหารด้วยทุกท่านมากเลยที่ยังไม่ลืมกันนะครับ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของปทุมธานีพวกเราขีดเขียนร่วมกันสำเร็จแล้วครับพี่น้อง ขอบพระคุณที่ยังไม่ลืมกันนะครับขอบคุณสำหรับทุกคะแนนทุกความไว้วางใจที่มีให้พวกเราพรรคก้าวไกลและพรรคร่วมจัดตั้งได้นะครับต้องขออภัยนะครับพยายาม อย่าจอดรถเลยครับไม่เอานะครับเพราะว่าเฉลิมฉลองกันครับเฉลิมฉลองกันแต่ว่าเรามาเฉลิมฉลองกันอย่าง มากเลย เอาเราขอเสียงของปทุมธานีหน่อยเลย
ขอให้พ่อแม่พี่น้องตอบว่าก้าวไกลนะครับปทุม ปทุม ปทุม ขอบคุณครับ เขตเก้าพลตรีมโนจากเขตสอง
รวยกันจุกจนประกาศความเหลื่อมล้ำที่หายออกไป คงต้องกลายเป็นคนจนรุ่นใหม่ ที่ต้องแก้ไข ต้องพร้อมกันกว่านี้
และผมยังคงยืนยันกับพี่น้อง ว่าทุกอย่างยังเป็นไปได้ด้วยดี การตัดสินใจที่จะยืนอยู่ข้างประชาชน พอผมได้คุยกับพวกเขาครับพี่น้องปรากฏว่าสุดท้าย โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ